มาค่ะเรามาผัดแหนมใส่ไข่กันค่ะ มาค่ะเรามาผัดแหนมใส่ไข่กันกระทะร้อนแล้วนะนะคะ ใส่ไข่เลยค่ะ ให้ไข่เซ็ตตัวก่อนนะคะ ไข่เราเซ็ตตัวแล้วนะคะ ลงแหนมเลยค่ะ ลงแหนมลงต้นหอม เอ้ย ขอโทษค่ะ ลงแหนมเสร็จแล้วใส่หอมแดงลงไปนะคะ ที่เราซอยไว้ ตามด้วยพริกเลยค่ะ ผัดเขาให้เขาให้ทั่วกันนะคะ ผัดแหนมเราก็เสร็จ ผัดไข่ใส่แหนมเราก็เสร็จแล้วนะคะ แหนมเราไม่ติดกระทะด้วย ใส่ต้นหอมเลยค่ะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟการเสร็จแล้วค่ะ มาค่ะผัดไข่ใส่แหนมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ ว่ายายวินพาทำไปเรื่อยจะทำอะไร สำหรับคลิปนี้ผัดไข่ผัดแหนมใส่ไข่ผัดไข่ใส่แหนมเหมือนกันค่ะ จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ